สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็จะออกไปกินข้าวนอกบ้านนะคะ ก็เลยมาอัด vlog เลยดีกว่า ก็เดี๋ยวมาเก็บของเตรียมตัวไปนะคะ ค่ะ แล้วก็จำเป็นมากเลยก็คือมีแอลกอฮอล์เนาะ แล้วก็มีกระเป๋าตังค์แล้วก็อันนี้เป็นกระเป๋าบัตรนะคะ ใส่ไป วันนี้ได้พัสดุจาก Penelope House ด้วยนะคะ เป็นสติกเกอร์เนาะ แต่ว่าเราอะลืมถ่ายตอนแกะนะคะ ได้มาเมื่อตอนกลางวันนี่เป็นสติกเกอร์น่ารักน่ารัก อันนี้เป็นสติกเกอร์ alphabet นะคะ เดี๋ยวจะแกะให้ดูไม่แน่ใจว่ามันมองเห็นไหมว่ามันเป็น die cut alphabet อะทุกคน เดี๋ยวแกะให้ดู เอ้า แกะไม่ออกอีก นี่เห็นรอยไหมอะมันเป็นแบบตัว A B C D อะไรแบบนี้น่ารักมาก มีหลายสีนี่ มีสติกเกอร์แบบพิกเซลแถมมาด้วย ก็คือเราอะชอบใช้ alphabet ร้านนี้นะทุกคน นี่มีแบบว่า feel แบบว่าลูกโป่งเงินเงิน มีหลายสีด้วย แต่ว่าแบบมีคนอะคอมเมนต์ว่าให้เราอะเปิดกลุ่สติกเกอร์คือดูเฉพาะเพเนโลปี้ก็คือกินไปเท่านี้แล้วคลิปมันจะยาวเท่าไหร่กันเชียวนี่ อันนี้แค่แฟ้มเดียวนะ แล้วคือเรามีอีกแฟ้มหนึ่งที่เป็นของเพเนโลปี้อะทุกคนคือแค่เพเนโลปี้อย่างเงี้ยก็แบบ10 นาทีแล้วไหมคลิป คือเราพยายามไม่กินดึกมาหลายวันแล้วนะคะทุกคนเพราะว่าเรากลัวเป็นกรดไหลย้อนเนาะแล้วทีเนี้ยวันนี้เราไปกินบุฟเฟ่มาใช่ไหมแล้วคือแบบมันก็อิ่มถึงตอนเย็นอะแล้วแบบพอตอนเย็นมันก็เลยไม่หิวก็เลยไม่ได้กินข้าวเย็นก็เลยมาหิวตอนนี้แทนก็คือ3 ทุ่มกำลังจะ4 ทุ่มก็คือกินมาม่าจุกๆไปเลยจ้ะแบบเราอะชอบใส่น้ำน้อยๆให้มันข้นนะแล้วแบบถ้าชิมแล้วมันเค็มไปค่อยแบบไปเติมน้ำร้อนใส่อะไรแบบเนี้ยแบบว่าดูดิน้ำน้อยมากแบบข้นเวอร์คลุกคลิกคลุกคลิกสุดๆใส่ไข่มาด้วย ขอไปกินก่อนนะ
ตอนนี้นะคะก็คือกำลังปั่นงานส่งอาจารย์อยู่พรุ่งนี้แบบมีเรียน8โมงแล้วแบบจะตื่นสายหน่อยแล้วก็มาแบบว่าเข้าซูมไว้แล้วก็แบบไปกินข้าวไปอะไรเงี้ยก็ไม่ได้อีกเพราะว่าแบบอาจารย์ไม่ record Zoom ไว้ให้จ้าแล้วก็แบบอาจารย์ไม่ ให้เปิดบังคับเปิดกล้องตลอดเวลา วันนี้ก็เลยแบบจะปั่นงานให้เสร็จแล้วคืนนี้อาจจะนอนดึกหน่อยเพราะว่าวิชาที่กำลังจะปั่นงานอยู่อีกประมาณ2อาทิตย์จะสอบแล้วทุกคน ก็คือไวมากไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะตื่นเรียนไหวไหมแต่ว่าคิดว่าจะพยายามขุดตัวเองขึ้นมาจากที่นอนให้ได้
งานเสร็จแล้ว เย้ สถานีต่อไปอ่านหนังสือค่ะ
ไม่เชิงอ่านหนังสือแต่ว่าจะนั่งจดสรุปไว้อ่านตอน midterm เนาะแต่ว่าแบบว่าจะนอนสักเที่ยงคืนอะ
ตอนนี้นะคะก็ 5 ทุ่ม 46 แล้ว เดี๋ยวจะไปแปรงฟันแล้วก็นอนแล้วดีกว่า เพราะว่า เผื่อไว้อีกสัก 10-15 นาทีกว่าจะหลับมันจะได้เที่ยงคืนพอดีเนาะ แล้วก็จะได้ตื่นประมาณ 7 โมงเช้ามาเตรียมตัวก่อนเรียน 8 โมงได้ค่ะ